โอเคครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วย ตอนนี้ก็อยู่กันในเกม เอ่อ เอ่อ อ้าว ลืมชื่อเกม อ้าวชิบหายแล้วกู ไอ้ Pokemon Infinite Fusion อ่า ใช่ใช่ใช่ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราติดกันเอาไว้อยู่ที่ อ่า เดี๋ยวเราจะไปบุกฐานของแก๊ง Rocket เนาะ พอดีผมก็ได้ไปทำการ เอ่อ เรียกว่าจัดทีมใหม่แล้วก็มาแบบฟาร์มเลเวลหน่อยนึง ก็ตอนนี้ทีมปัจจุบันจะเป็นอันนี้ อ่ะ อันนี้ยังอยู่น้อง F เนี่ยแบบน้องเขายังอยู่ใส่ Amulet Coin เอาไว้ เพราะว่าจะได้เอาไว้ใช้หาตังค์ เพราะตอนนี้ตังค์เนี่ยมันแบบตังค์เหลือเท่าไหร่อ่ะ ตังค์แบบมันมันตังค์สามหมื่นมันแบบ อืมมันเออเผื่อได้ใช้ซื้อไอเทมในอนาคตไง ก็เลยแบบเออเอามาไว้ก่อนโดยเฉพาะ Max Repel มันมันได้ใช้อ่ะ เนี่ยต่อมาเลยนี่จะเป็นตัวนี้เป็นการผสมระหว่างลิซาดอนกับเอ่อไม่รู้ว่าอีกตัวหนึ่งเป็นมังกรคราวนี้ลิซาดอนเราได้เป็นมังกรอย่างสมใจละโดยการนำมาฟิวชั่นกันซึ่งท่าเนี่ยท่าของพี่เขาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี่เลยจะเป็น Wing Attack แล้วก็ Dragon Pulse แล้วก็ท่า Fly อันนี้ต้องใส่ไว้เพราะว่าผมจะได้แบบบินไปไหนมาไหนได้ง่ายๆ แล้วก็มี Dragon Dance เอาไว้เพิ่ม Speed แล้วก็ Attack ส่วนใหญ่ท่าโจมตีมันจะเป็นแบบเนี่ย Attack พวกนี้อะไรพวกนี้ไงเออแต่ก็คิดว่าในอนาคตน่าจะไม่จำเป็นนะนะ ตัวต่อไปก็นี่จะเป็นนี่ลูคาริโอคลิปที่แล้วก็น่าจะเห็นละ ก็นี่จะมีท่าก็คือนี่ตามนี้เลย ไม่ค่อยมีอะไรเพิ่มเติมท่าลูคาริโออ่ะ ส่วนตัวนี้สวมเพิร์ดไม่รู้ว่าจะเอาไปเอ่อฟิวชั่นกับตัวไหนก็เลยแบบเอาพี่แกไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกัน เอ้ยยังไม่หมดยังไม่หมดสวมเพิร์ดแล้วก็มีตัวนี้ตัวเดิมนี่ ตัวนี้ตัวเดิมไม่มีอะไรเพิ่มเติม แล้วก็นี่ตัวล่าสุดบาชาโมที่เราจับได้ก่อนปิดคลิปครั้งที่แล้วนี่ กับกาชอมมารวมกันนี่ ก็จะได้เป็นท่าไฟกับธาตุเอ่อธาตุดินอ่ะซึ่งพลังส่วนใหญ่ก็จะไปทาง Attack ล้วนๆก็จะมีนี่ Double Kick แล้วก็ Dual Chop Blast Kick นี่แล้วก็ Dragon Claw เอ่อทำไมใส่ท่ามังกรนะทำไมผมไม่ใส่ท่าดินมาวะ เออ ใช่ไหม เออ เดี๋ยวค่อยไปหาท่าแบบ Earth Earth คง Earthquake อะไรพวกนี้ เออ มาใส่ ก็แล้วกัน เนี่ย จริงๆ อันนี้มันมี มันมีให้เลือกหลายแบบอยู่นะ นี่ แต่ผมชอบนี้สุด ก็เลยแบบ เออเอาตัวนี้แล้วกัน อ่า ก็มีอัปเดตแค่นี้ ก่อนจะไปบุกฐานของแก๊ง Rocket เนี่ย เราไปดูกันก่อนว่า เออ เราเข้ามาเนี่ย เราจะเจอกับโปเกมอน starter อะไรให้เราบ้างหรือเปล่า อ้าว มาเจอธาตุไฟตอนนี้ สายไปแล้วพี่ แต่ชอบ ability นะ intimidate เนี่ย intimidate โอเค โอเค มาจึ๊บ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 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เจอไหม ขอเข้าสักเอ่อสิบทีแล้วกัน อ่ะอ่านอัน ต่อไปนับหนึ่งนะ อันหนึ่ง อ่ะ ไม่มี สอง ไม่มี สาม ไม่มี สี่ ไม่มี ห้า ไม่มี หก ไม่มี อย่าให้ได้ท่าเซิร์ฟนะ ถ้าได้ท่าเซิร์ฟนี่ เจ็ด ไม่มี แปด ไม่มี เก้า ไม่มีสักตัวเลยเหรอที่จะจะมาเกิดตรงเนี้ย สิบ ไม่มี เราบินกลับเมืองดีกว่า เอ๊ะ ทำไมมันอยู่ตรงนี้ล่ะเมือง แผนที่น่าจะบั๊ก โอเคมา เรากลับมาที่เมืองละ ต่อไปก็ เราจะใช้ท่าคัดเพื่อที่จะไปเล่นอีเวนต์ของอันนั้น แก๊งร็อกเก็ต เอ้ย สำหรับธาตุพลังจิตเหรอ มันได้ได้ใส่แน่ๆ นี่ไง boost โอเค give ให้กับนี่นี่ตัวไหน มันหายไปไหนนะ นี่ไง ใช่ไหม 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 คือ ใช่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 เนี่ย ธาตุฟิสิกส์ล้วนเลย เนี่ย พลังจิตล้วนเลย ยังไงก็ได้ใช้อ่ะ อ่ะ ป้า ดูสิ เกิดอะไรขึ้น อ่ะ โอเค แล้วเดี๋ยว มันจะมีหัวหน้าทีมเนี่ย เดินไปกับเราด้วย ไม่ ไม่ใช่หัวหน้าทีม ไอหัวหน้ายิม ที่จะแบบ เออ จะเดินไปกับเราด้วย เฮ้ย แต่ก่อนอื่นผมว่าผมไปซื้อรีพิวก่อน เพราะว่าถ้าจะไม่ผิดเนี่ย ด้านใต้มันจะมี เขาเรียกว่าโปเกมอนที่อยู่แบบ ด้านใต้เลย เดี๋ยวมัน เอ่อ รำคาญ น่ารำคาญ จะซื้อเท่าที่แบบซื้อได้แล้วกัน ชึบ อะชึบ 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 เดี๋ยวนะ เช็คในกระเป๋าก่อนว่า เรามีแบบ เอ่อ รีพิวเท่าไหร่ มี super repel อยู่สิบ แล้วก็เมื่อกี้เหมือนเห็นแวบๆ ก็คือ เอ่อ น่องไก่ มีน่องไก่ให้เรา อ่า ซื้อด้วย เฮ้ย ขายด้วยนี่ เฮ้ย เดี๋ยว มันอยู่ไหนวะ แม็กรีพิวเนี่ย ตรงด้านล่างเขาได้ขายปะ ขายไหม คนนี้ขายไหม เอ้ย ขาย นี่ไง ของธรรมดาอยู่นี่ มีแต่ซูเปอร์เนาะ ตอนนี้ยังมีแต่ซูเปอร์อยู่ โอเค อ่า เอาไปสักสี่สิบแล้วกัน โอเค แล้วก็เดี๋ยวขายของทิ้ง ของที่ไม่ได้ใช้ นี่ โอเค อันนี้ได้ได้ใช้อยู่ได้ใช้อยู่แหละ ที่เหลือก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรที่จะต้องขายแล้ว Thunderstone ก็ไม่ มันขายไม่ได้ราคา เอ้ย ได้อยู่นี่หว่า แต่มัน เออไม่ ไม่จำเป็นอะ ไม่จำเป็น โอเคมา พร้อม เราเช็คความพร้อมกันก่อน ตอนนี้ ธาตุไฟแล้วก็ธาตุพืช โอเค แล้วก็ใส่ Amulet Coin โอเค ตอนนี้เราพร้อมลุยเป็นอย่างยิ่งไปเลย ไปกันเลย เอ้ยอะโอ้ยอะ มา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค หัวหน้ายิมเข้าไปแล้ว ซื้อของแป๊บเดียว โอเค เขาจะเป็นคนที่คอยฮิวให้ไม่ต้องห่วงได้เลยครับ สิ่งที่ผมต้องการเลยก็คือผมต้องการดีพิว ใช้ไปเลย อันนี้ก็อ่า จะเอาเป็น double มันบังคับ double เนาะ โอเคบังคับ double ไม่เป็นไร อันนี้เราก็ต้องไปแบบเขาเรียกว่าแก้ puzzle เอ่อ อ่ะ Flamethrower ไป อืม โอเค อะ ตีไปเลยพี่ มันจะคล้ายท่า Outrage ของมังกรไงเนี่ย มันจะตีไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะมึน เฮ้ย มันไม่มึนเหรอ มึน ตีตัวเองด้วยเห็นไหม แต่เราไม่สนไง เพราะว่าเรามีคุณพี่เอริกะคอยฮิวให้อยู่ ใช่ไหมพี่ โอเค Full Restore ชึบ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 เก็บของก่อน Ultra Ball นั่นทางออก นั่นไม่ใช่ มา สู้กันพี่ ทำไมพี่ต้อง double battle นะ ฮะ ไม่เข้าใจ คือแบบ ขอเป็นหนึ่งหนึ่งได้ไหม ได้เงินเท่าไหร่อ่ะ พันหกเอง น้อย มันได้น้อยไป อ่า มา มา double ในสองตัวนี้ก่อน จะได้ง่ายๆ มา โอเคฮะ ตีไปเลยฮะ ตอนนี้หัวหน้ายิมถ่วงสุดๆเลยครับ Flamethrower ครับ อันนี้ธาตุเหล็กแน่ๆฮะ ใช่ไหม มันเอาตัวอะไรผสมกับอะไรวะ Flamethrower เยี่ยม นี่มัน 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 ไม่รู้อะไปแล้ว โอ้โห อย่างที่ โอ้โห <laughs> ตัวอะไรวะเนี่ย เหมือน <laughs> เหมือนเรื่องอะไรวะ ไม่จำไม่ได้ โอเค ได้เงินมา สามพัน โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไร ให้ Super Repel ก็ใช้ได้ ได้นานอยู่นะ จึบจึบจึบโอเค อ่า ตรงนี้เราต้องมาแก้ puzzle มานี้หน่อย ซึ่งเอาตรงก็ จำบ่ได้ อึ๊บ ต้องไปกดน้ำลงก่อนสินะ โอเค แสดงว่าต้องลงฝั่งนู้นก่อน ไอ้ puzzle เวนตะไลเออ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ตรงนี้ขึ้นได้ โอเค มา เราต้องไปเหยียบตรงนี้เพื่อที่จะให้มันร่วง อ่าฮะ ตามนั้น เป็นไปตามท้องเรื่องไปไม่ได้ โอเค แล้วทีนี้เราค่อยแบบ ปล่อยน้ำออกมาได้ เออ นี่ genius genius ไม่มีทางอะไรไปต่อนะ โอเค เฮ้ย super repel ใช้ได้นานนะ ตอนแรกผมคิดว่ามันจะ เอ้ย ใช้ได้นิดเดียว เดี๋ยวมาเคลียร์ตรงนี้ก่อน ให้ดูซิพี่ โอ้ย ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย มันเริ่มจะมีประโยชน์แล้วเว้ย อ่า นี่คือทางลง ซึ่งผมไปไม่ได้เพราะว่ามันติดน้ำ เพราะฉะนั้นแล้ว ต้องไปเอาน้ำออก เอ๊ะ ลงฝั่งนู้นไปไหนอ่ะ อ่า ลงฝั่งนู้นจะมาทางนี้เอง แต่มันต้องมีน้ำเพื่อที่มาเอาของเฉยๆ งั้นแป๊บหนึ่งขอเอาของก่อน เงียบ แฟบ เฮ้ย จุ๊บ อ๋อ ไม่ใช่ เงียบ มาแล้วจ้ะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ โอเค ได้ของแล้ว ได้ของแล้ว ตรงนี้ไม่จำเป็นจ้า แล้วก็ตรงนี้ เดรนน้ำออกไปซะ ส่วนตรงนี้ก็แฟบแฟบแฟบ รีพิวหมด ชึบ ใช้ต่อ เห็นแต่ไกลเลยพี่ แฟบตัวอะไรบ้างเนี่ย Flamethrower ไปแล้วกัน มันดีตรงที่ เอริกาเขาแบบเขาฮิวให้ไง มันก็เลยแบบ เออ ใช้ท่าแบบ แบบไม่ต้องคิดได้อะ พี พี อัพ มีประโยชน์นะ ท่าพวกเนี้ย มีอะไรไหม ไม่มีนะ Antidote ยาแก้พิษ โอเค อันนี้โอเค มีแล้ว โอเค โอเค ที่เหลือคือเชื่อมทางตรงนี้ ฮึบ ล่วง โอเค แล้วก็ไปเปิดน้ำกัน แล้วก็คิดว่าน่าจะไปได้ ฮึบ โอเค โอเค ผมเข้าผิดทาง ผมขอโทษ <laughs> เดินหลง เดินหลงนิดหน่อยเอง อย่าว่ากันเลย หลงนิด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 หน่อย นิดหน่อย นิดหน่อย คนเรามันหลงกันได้ ตอนนี้หลงทางแล้ว ตอนนี้หลงทางแล้ว ต้องมาทางนี้ โอเค มา นี่เรียบร้อย ทีนี้ โอเค ถึงแล้ว มา battle เอ้า ไม่ได้ double หรอ double ตัวอะไรเนี่ย เท่จังเลย ตัวอะไรอ่ะ เท่จังเลย เท่จุง ปึ๊บ โอเค แล้วตัวเนี้ยไม่สู้อ่ะ โอเค พอเข้ามามันจะมี เอ่อ ห้องให้เลือกอยู่สองห้อง คือปกติแล้วเนี่ย ผมจะไปห้องนี้ แต่ไม่เคยมาห้องนี้เลย ไปห้องนี้แล้วกัน มา เฮ้ย มันห้องอะไรวะ เราออกไม่ได้ด้วยใช่ไหม เฮ้ย ออกได้เหรอ เอริกาอยู่ทางนี้อยู่แล้ว ไม่ให้เดินเข้าด้วย โอเค เป็น puzzle ที่ไม่เคยแก้ด้วย จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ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  อันนี้ลงมาตรงนี้ อึ๊บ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  โอเค มา เรามา อืม อืมอืม คิงกิโดล่า ใช่ มันคือคิงกิโดล่า ใช่ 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 ใช่แหละ ใช่แหละ device โอเค มา ฟึบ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  แล้วก็ไปตรงนี้ รีพิวหมดอะ ตรงนี้ไม่น่าจะมีโปเกมอนนะ ใช่ไหม อ่า นี่จะไปทางนี้ ต้องไปทางนี้ก่อน แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวนะ เฮ้ย เดี๋ยวทำไมเดินมาตรงนี้ได้เนี่ย เอ้า เดินมาได้เฉยเลย จริงๆต้องขึ้นไปตรงนี้ แล้วก็ต้องขึ้นไปตรงนู้น ผมมาผิดทาง ใช่ ขอลงมาก่อน จึ๊บ จึ๊บ โอเค และเราต้องขึ้นไปทางนี้ แล้วเราต้องมาทางนี้ และขอเดินไปตรงนี้ก่อน มันออกไปเอาได้เลยใช่ไหม โอเค เกรดบอล โอเค อ่า <laughs> มันออกไปเอาได้เลย ใช่ แต่ผมก็ต้องกลับไปใหม่ ให้ตายเถอะแค่มาเอาของแค่นี้เอง พี่ต้องให้ผมเริ่มใหม่เลยเหรอ ฮึบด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 ึบมันคุยกันนี้ได้ปะ คุยไม่ได้เนาะ แล้วก็ตรงนู้นจะไปตรงนู้น ถ้านี้มันก็จะวนกลับมาที่เดิม เพราะฉะนั้นต้องเดินขึ้นไป ฟ้าฟ้าฟ้า มา ตีกันซะหน่อย Flamethrower ไป Flame ไปอีก และ Flame ไปอีก โอเค ได้เงินมาพันเก้า หุ้ย ไอเทมดี เฮ้ยจึ๊บปึ๊บ โอเค มา อ่าฮะ Flamethrower ไปไม่มีปัญหา ปึ๊บ ถ้า Flamethrower นี่จะหมดแล้วนะเนี่ย ใช้ Ether เอาก็ได้ Ether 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 มันอยู่ตรงฮิวนี่เหลืออยู่สองอัน อ่า Flamethrower มันบวกสิบใช่ไหมยัง ยัง ยังไม่ใช้ ยังไม่ใช้จนกว่าจะเหลือน้อยกว่านี้ มาทางนี้ มาเก็บของก่อนแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้รู้ทางไปแล้ว เออ อย่างน้อยได้แบบ ได้แบบเอาไปขายอะไรอย่างงี้ไง เออ ถือว่ามาแบบมาเก็บของเอาไปขายก็ยังแบบ เออ โอเค มา คนสุดท้าย puzzle พี่ก็ไม่ได้ยากนะ puzzle พี่ก็แบบ มันก็แบบ เออ ใช้ได้อยู่ แล้วพี่มึนตอนนี้เนี่ยนะ พี่อย่าเพิ่งมึน อย่าเพิ่ง มันจะตายเพราะมึนเอานะนี่ โอเค เข้าไป อันนี้จะมี Max Revive แล้วก็จะมี Max เออ Max Revive นี่ไปไม่ได้นี่ อ่า มีอะไรที่ต้องใช้ไหมเอ่อ คิดว่าน่าจะเหลือเฟืออยู่นะ น่าจะไม่ต้อง อ่ะ มาสู้กัน กับหัวหน้าของ เอ่อ แก๊ง Rocket มาครับ มา มา มาเลยพี่ มาเลยเนี่ย ผม เอ่อ ทำไมผมติดมึนนะ ได้ ผมเปลี่ยนเป็นตัวอื่นก็ได้ แล้วเดี๋ยวพี่จะหนาว นี่ พี่มาเจอตัวนี้ผมซะหน่อย เฮ้ย ทำไมมันจะตายวะ <laughs> เล่นเล่นไม่ดูเลยมันมึนอยู่ โอ้โห นึกว่าเรียควอซ่า ตกใจหมด เอาตัวนี้แล้วกัน ลูคาริโอ ถือดาบคู่เนี่ย ฟันฉับ เอาฟันไม่ได้ธาตุผีเหรอ Iron Head อะ มันธาตุผีใช่ไหมเนี่ย อ้าว ไม่ผีเว้ย โอ้โห เปลี่ยนร่าง เมตามอน โอเค ขอบคุณครับสำหรับเงิน เรียบร้อย แล้วที่เหลือก็คือต้องไป challenge เอ่อ Fusion Experiment Note อือฮึ The process still require อืม amount the our energy the triple fusion machine เย้ อ่านต่อมีอะไรอีกไหมอืมไม่น่าจะมีอะไรแล้วอ่ะ energy เจอเจอเจออันโอเค โอเค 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 ไม่มีอะไรละ มีของอะไรให้แบบให้ให้จิกปะเพราะว่าไอ้ถ้ำเนี่ย ผมจะไม่ลงมาแกขี้เกียจลง โอเคขากลับกลับทางนี้ เฮ้ย <laughs> มันออกเลยเหรอ มัน มันทะลุเลยเหรอ เอ้ย นี่ไง มันต้องมีไอเทมให้ผมแบบ นี่ไง ใช่ไหมเฮ้ย มันเหลือไอเทมให้ผมเก็บอยู่ เดี๋ยวนะ ตอนนี้ขอดูก่อน โอเค เจอละ เจอทางไป ชึบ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 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค เดี๋ยวเราค่อยใช้ escape rope ก็ได้ มันไม่ใช่ปัญหา ตอนนี้ปัญหาคือไอเทม แล้ว เราเข้าผิดทางอีก โอ้เราเข้าไป จุ๊บบะดึบบะดึบ มันต้องไปทางนู้นดิ มาทางเดิมทำไมเนี่ย จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอเค ขอดูก่อนนะ ฟับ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 ไปข้างบน โอเค อุ้ย ไอเทมดี แล้วถ้าจะกลับไปทางนี้ โอเค มาเอาไอเทม full heal เหรอ เยี่ยม ก็ โอเคอยู่นะ เอ่อ ตอนนี้กำลังดูทาง โอเค รู้แล้วไปทางไหน แต่ว่ามันคงไม่ ไม่มีอันนั้นให้แล้วล่ะ ไม่น่าจะมีไอเทมให้ละ ใช่ไหม โอเค ไม่ ไม่มีแล้ว ไม่มีละ โอเค โอเค เอ่อ escape rope escape rope ไปแล้วจ้า ปึ๊บ ขึ้นมาจากใต้ท่อ ขอไปฮิวก่อนนะ part นี้รู้สึกไปเร็วเนาะ เออ ไปเร็ว ไปเร็วอ่ะ ไปเร็วมากเลย เอาเป็นว่า part นี้เนี่ยผมว่าตัดจบอยู่ตรงนั้นนี่ดีกว่านะ การสู้ยิมนี่น่าจะตัดจบได้โอเคเลย โอเค น่าจะน้องเอลิกะจ้า พี่มาเบล ปึ๊บ เนี่ยแหล่งฟาร์มเงินชั้นดีของผมเลย ยิ่งเห็นแบบ เอ็น พี ซี เยอะๆเนี่ยแบบ แม่ มัน แบบ อืม ถ้าให้เงินเยอะๆนี่ยิ่งแบบยิ่งดีเลยเนี่ย พันหนึ่งอย่างเงี้ย เอ้ย มัน มันเป็นอะไรที่แบบสุดยอด แล้วประเด็นเลยตัวเนี้ย ท่าไฟมีอยู่ท่าเดียว ต้องไปหาเก็บท่าเพิ่มใช่ไหมเนี่ย โอเคได้ครับพี่ เอ้ย เดี๋ยวขอเดินไปดูข้างบนก่อน มีเห็นไหม เขาไม่รอดสายตาผมหรอก สายตาอันเฉียบคม ต้องแบบ ให้เงินเยอะๆนะ เยอะๆนะ ขอเยอะๆนะ เอ้ย สามพัน เอ็น พี ซี หน้าตาประหลาดเนี่ย จะให้แบบเงินเยอะดี ที่แต่งชุดไม่เข้าพวกเนี่ย อืม ไม่รู้ตีนี้ไปแล้วกัน แล้วก็โปเกมอนหมื่น โอเค Flamethrower อ่ามึนอ่ามึนอ่าไม่ตาย สามพันแปดเยี่ยม เอ่อ ตอนนี้ต้องใช้ของฮิลแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เฟฟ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  super potion ไม่ได้ซื้อมาเยอะ เพราะว่าคิดว่าไม่น่าจะได้ใช้เยอะ เมื่อกี้ได้คุยกับลุงชูวิทย์ปะ ได้คุยปะ ขอแบบขอเครื่องฮิลฟรีหน่อย หรือเขาไม่อยู่อะ ไม่อยู่จริงๆด้วย ถึงว่าล่ะ มาทางนี้แล้วกัน โอเค มา มา จึ๊บจึ๊บจึ๊บอืม ติด ติดเบอร์รี่กันมึนไว้ให้ดีกว่า เดี๋ยวนะ อ่า confuse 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 โอ้ย มีเพียบเลย ตอนช่วงฟาร์ม เฮ้ย ไม่ได้ มันติดแล้วมันก็จะเอา amulet coin ผมหนี ไม่เอา ไม่ยอม ขี้งกอยู่ตอนนี้ เงินยิ่งหายากอยู่นะโว้ย เฮ้ย ท่าจะหมดแล้วอ่ะ ต้อง ต้องใช้ไอเทมแล้ว อ่า ไอเทม นี้ โอเค เพราะว่าเราใช้อยู่ท่าเดียว เพิ่มมาสิบ ขอบคุณครับ เฮ้ย มันน้องมาซ่อนอะไรตรงนี้อ่ะ มาสู้กันสักหน่อย มา มาให้พี่ปนสัก สักนิดนึงอ่ะได้ป่ะ จะเวลหกสี่แล้วเนี่ย เออ ตีไป เออ หกสี่แล้ว มันคือการรวมร่างระหว่าง อืม แต่ก็เท่นะ โอเคไป จื๊บ ขอตังค์เยอะๆนะครับ พี่คนนี้พี่สาวขอตังค์ อุ้ยลูคาริโอเท่เท่เท่เหมือนบูบิเทิลเลย เหมือนบูบิเทิลเลย เฮ้ย เหมือนเลย เหมือน เหมือนเลย เหมือน เหมือนเดะ อ่า นี่เหลือห้าแล้ว และน่าจะได้ใช้อีเทอร์อีกครั้งนึง อ่า อีเทอร์ผมจะหมดแล้ว อันสุดท้าย เอามาใช้กับอันนี้ ขี้เกียจเอาไปฮิว ใช้ไปแล้วใช่ โอเค มี Max Ether ให้เลือกใช้แต่ไม่ใช้ คิดว่าน่าจะพอแล้วนะ โอเคมา น่าจะพอแล้วแหละ กับการที่ไปตีกับหัวหน้ายิม โอเค มากันเลยจ้า เอริกา มา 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 นี่เข้าตัวแรกแน่นอน อืม นี่เข้าตัวที่สอง อ่า ตัวที่สามเอาเป็น เอ่อ เอาพลังจิตแล้วกัน พี่ไม่ค่อยได้แบบออกลงเลย โอ้โห พี่ ถ้าพี่จะแบบอลังการอย่างนี้นะ ถ้าพี่จะอลังการอย่างนี้นะ ผมขอทำลายทีมพี่ด้วยการตีแบบ one hit เค โอ ได้ไหม <laughs> โอเค เฮ้ย ได้ท่าอะไร อะไร อ่าน อ่านไม่ทันด้วย Solar Beam ป่ะ Beam Beam Hyper Beam Solar Beam อะไร Beam Beam เนี่ยเมื่อกี้ ไม่ใช่ Charge Beam Charge Beam ได้มาแล้ว อ่า Solar Beam แน่ๆเลย น่าจะใช่ แต่ Solar Beam อ่ะ มันเหมาะกับอันนั้นไง โปเกมอนที่แบบสามารถเปิดมาแล้วเรียกแดดได้ทันที มันจะเป็นอะไรที่แบบโกงมากเลย แล้วก็ยิง Solar Beam ไม่ต้องชาร์จ เออ โอเค เดี๋ยวไปฮิวแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปปิดคลิปกัน แต่ก่อนไปฮิวเนี่ย ผมยังจำพี่สะพายเป้ได้อยู่ว่าพี่แกอยู่ตรงแถวๆนี้ ไหนมาคุยกันหน่อยสิพี่ พี่จะให้อะไรผมมา ไหน เรียบร้อย Red Foot ถ้าเกิดเก็บรวบรวมครบผมได้อะไรไหม ไม่ได้อะไรเลยใช่ไหม เพราะว่าไม่เคยหาข้อมูลเหมือนกัน โอเค ขอกลับมาฮิวก่อนนะ เรียบร้อย เราฮิวเสร็จละ โอเค สำหรับคลิปหน้าผมคิดว่าเราคงจะเดินทางไปนี่ Lavender Town เพื่อที่จะไป เอ่อ หอคอย Lavender Tower หรือเปล่า เรียกงี้ไหมไม่รู้ แต่ก็เออ นั่นแหละ ภารกิจต่อไปของเราก็คือไปที่นู่น ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ผมกลัวคลิปมันจะยาวเกินไป กลัวมันเกินแบบเยอะเกินอ่ะ แล้วคนเขาไม่ค่อยดูกันไง คือบางคนเขาชอบคลิปสั้นๆไง เออ ก็เออ เราก็ทำคลิปสั้นได้ แต่ไม่รู้นะ อันนี้สั้นไหม สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ เพราะว่าคลิปหน้ามีแน่นอน เพราะว่า เออมันจะเล่นแบบต่อเนื่อง โอเค เจอกัน